ปฏิเสธรักหลิวเต๋อหัว เจอรักแท้แต่ต้องเลิก เปิดบ้านคริสติน่าอากีล่าร์เจอรักแท้แต่ต้องเลิก เป็นอีกหนึ่งนักร้องเสียงดีอีกคน ที่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างมาก ตินาคริสติน่าอากีล่าร์ได้มาเปิดใจในรายการ Club Friday Show เล่าถึงเรื่องราวข่าวรักของตัวเอง ที่ครั้งหนึ่งในชีวิต เคยเจอรักแท้มาแล้ว พร้อมกับเล่าถึงคนดังอย่างหลิวเต๋อหัว และเศรษฐีฮ่องกง เคยตามจีบอีกด้วย โดยเจ้าตัวเล่าว่านีโน่เคยจีบตินา เข้ามามาดเข้ม เขาชวนไปกินข้าว ตอนนั้นยังทำบริษัททัวร์อยู่ ตินาชอบคนยาก แต่เขาเป็นคนที่ nice แต่คิดแค่เพื่อน ที่ไม่มีแฟนทุกวันนี้เพราะพ่อดุมาก ก็บอกว่าที่โสดอยู่ทุกวันนี้เพราะพ่อดุหลิวเต๋อหัวมาจีบ ตอนนั้นทำอัลบั้มชุด 3 วันนั้นเรียนเต้นอยู่ แล้วพี่อ้วนบอกว่าผู้จัดการหลิวเต๋อหัว เขาอยากเจอตินา แต่เราไม่รู้จักว่าเป็นใคร พี่เขาก็บอกไม่รู้จักได้ไง ดังจะตาย ก็ถามว่าเล่นหนังเรื่องอะไร พอรู้ชื่อหนังก็พอนึกหน้าออก ก็บอกว่าไม่มีเวลาหรอก เต้นอยู่ ต้องไปซ้อมร้องอีก เขาก็ถามว่าไปซ้อมร้องที่ไหน ก็บอกว่าไปแถวแฟลตดินแดง สรุปเขาก็ตามไปเจอที่แฟลตดินแดง เขาก็บอกว่าชอบเพลงมากเลย ก็มาถามเรื่องการทำเพลง ถามว่าจีบไหมไม่รู้ แต่พอจะรู้สึกเขาไปแล้ว ยืนคุยกันถ่ายรูป เขาก็อยู่จนซ้อมเสร็จ เขาก็ให้เบอร์โทร แต่ไม่ได้โทรไปหาเขา เศรษฐีฮ่องกงก็เคยมาขอดินเนอร์ด้วย อยากจะขอเจอเราหลายรอบ มาเป็นจดหมายมาที่บริษัท อยากจะขอเชิญไปดินเนอร์วันวาเลนไทน์ล่องเรือ เราก็คิดว่าไม่รู้จักเขา จะไปนั่งกินข้าวด้วยไง ก็ไม่ไป เวลาผ่านไปนานมาก อยู่ดีๆก็นั่งคิดชื่อเขา แล้ว search ชื่อเขา พอบอกไปว่าพ่อเขาชื่อนี้ น้องสาวก็ตกใจถามว่าไม่รู้จักพ่อเขาหรอ ก็เลยรู้ว่าพลาดอีกแล้ว ไมเคิลหว่องล่ะ มาเล่น music ให้2เรื่อง แต่ไม่ได้เป็นแฟนกันนะ แต่เขาก็หล่อค่ะ ที่ผ่านมาเคยเจอรักแท้ ตอนนั้นทำงานอยู่ที่บริษัททัวร์ เราจะต้องไปคุยงาน นัดเจอกันทานข้าว บังเอิญเป็นวันวาเลนไทน์ คุยกันปุ๊บ รู้สึกว่ามันแปลกๆ ทำไมคุยแล้วรู้สึกสบาย รู้สึกดี เหมือนรู้จักกันมานานมากแล้ว ก็เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่ามันมีคนที่เรารู้สึกดีขนาดนี้เชียวหรือ เดือนนึงก็ถือว่านานเหมือนกันนะ ไม่เดือนนึงมันจะต้องไม่มีอารมณ์เศร้าแล้ว แต่ว่าร้องไห้อาทิตย์นึงเศร้าจริงๆ อาทิตย์นึงก็เศร้าไปเลย ฟูมฟายอาทิตย์เดียว ใช่ จากนั้นต้องเดินหน้าต่อไป รักแท้จบลง ตอนนั้นอยู่ในช่วงอัลบั้มชุดประมาณชุด3 คืองานเยอะมาก ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เหนื่อยที่สุดในชีวิตของตินา งานหนักแล้ว เรายังมาเจออย่างนี้ ก็มีความรู้สึกว่ามันหนักเกินไปสำหรับเรา